โอเคต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันผมพบรายการ Dead in Game ผมเดนผมนี่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันอีกเช่นเคยนะผมและตอนนี้อยู่ในอัปเดต patch ใหม่ <laughs> ขอให้ patch ใหม่ครั้งใหญ่ของตัวเกมเพราะผมต้องว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ทำคลิปตัวนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมนะผมซึ่งในที่จริง patch เนี้ยมันมีหลายอย่างมากที่ตัวเกมมันควรจะอัปเดตมาตั้งนานแสนนานแล้วผมแต่กลายเป็นว่ามันเพิ่งจะอัพมาแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันอัพมามันมีอะไรบ้างเราไปดูกันดีกว่านะครับผมก็โอเคเราดูกันในตัวของส่วนอัปเดตของ patch นี้กันบ้างนะครับผมสำหรับตอนแรกผมตอนแรกตัวเกมเปิดมาตอนช่วงเวลาสี่โมงของวันนี้นะผมวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ทีนี้ตัวเกมมันมีปัญหาในส่วนของเรื่องอ่า อ่าผมก็ไม่แน่ใจก็มันส่วนเรื่องอะไรนะแต่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปว่ากันในส่วนของ patch เลยแล้วกันนะครับผมขอข้ามตรงนี้ไปนะอ่าโอเคมาเริ่มกันที่ชิโนบิ New Shinobi Patch นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นอ่าทัตสึนาเดะฮิเมะนะครับผมอ่า Great Ninja War นะครับผมอ่า G R E A T ผมอ่านน่าจะอ่านถูกนะ Great Ninja War น่าจะอ่านไม่ผิดนะอาจจะอ่านถูกนะอันนี้ถ้าเกิดอ่านผิดก็แย้งได้นะผมนะบอกกันได้นะผมก็โอเคก็ตัวนี้เป็นร่างนินจาผมเรียกว่าร่างสงครามโลกนินจากันเรียก Ninja War หรือไงดีเอาเป็นว่าเออนั่นแหละครับผมก็คือซึนาเดะร่างสงครามโลกนินจานะครับผมก็ตัวนี้มาใหม่แล้วผมแล้วก็ระบบใหม่ของในส่วนของ coin นะครับผมอ่า ไอตัวนี้จะเป็น อะไรนะเขาเรียกว่านะ coin เป็นเหรียญ อ่าเดี๋ยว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 ไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมรีบไปมันก็จะไม่ดีนะครับผมโอเคสำหรับตู้นี้ผมเป็นตู้แบบ pick up นะผมก็คือจะเป็น drop rate up นั่นเองก็คือสุ่มสิบครั้งบวกหนึ่ง summon นะครับผมก็สุ่มสิบใบบวกหนึ่งใบฟรีแล้วก็จะมีในส่วนของร้านค้าใหม่เข้ามาในส่วนของอุปกรณ์ระดับ A นะผม summon medal นะผมอ่า ก็ตัวนี้จะเป็น medal ที่ได้จากการสุ่มตู้ก็เหมือนถ้าเกิดเราสุ่มตู้ฉลอง Anniversary เราจะได้ในการส่วนของตั๋ว ticket เอาไปแลกในส่วนของไอ้สุ่มตู้ ulti ถาวรใช่ไหมแต่ในส่วนตัวนี้เป็นตู้ใหม่มาก็คือทุกครั้งที่มีตัวละครมาใหม่ตัวละคร re-kit หรือไอตัวละคร re-kit ที่ผมไม่แน่ใจแต่รู้สึกเหมือนว่าตอนนี้ตัวเกมปรับใหม่คือเมื่อมีตู้ตัวละครมาใหม่ของแต่ละเดือนนะผมก็จะทำการเพิ่มเหรียญ medal เข้าไปในตู้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญกบสีแดงๆออกทองแดงนะแล้วถ้าเกิดสุ่มเนี่ยได้ปุ๊บอ่ะเราสุ่มสมมุติอ่า คุณผู้ชมสุ่มไปเยอะมากสุ่มไป สามพัน สี่พัน เพชรนั่นแหละไม่ได้นะผมแต่ว่าในทุกครั้งที่เราสุ่มมันจะได้ medal มาเราเอา medal ตรงนั้นสามารถไปซื้อการ์ด ulti ได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องรอสุ่มเพิ่มนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันคือมันดีมากนะผมอาไปเรื่อยๆในส่วนของ ulti ก็นี่นะผมตัวซึนาเดะนะผม skill สี่ดาวคือผมต้องบอกเลยว่าตัวซึนาเดะเนี่ยผมเป็นสายสีแดงนะครับผมแล้วก็ตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันนะว่าทำไมเป็นสายสีแดงนะผมแต่ ต้องบอกเลยว่าเป็นสายสีแดงที่ผมต้องขอบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะผมเกมนี้นะผมสายสีฟ้ากับสีเหลืองเนี่ย skill จะ over มากๆเลยพวกสายสีฟ้านี่ดันบ้านกันกระจุยกระจายใช่ไหมแต่ตั้งแต่หลังจาก patch มินาโตะมานะผมตัวละครสายสีแดงเนี่ยค่อนข้างจะมีบทบาทมากในทีเดียวในการดันบ้านนะผมไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสายสีฟ้าแล้วเพราะส่วนใหญ่ปกติเกมนี้จะให้ตัวละครสายสีฟ้าเป็นตัวในการหลักในการดันบ้านใช่ไหมผมแต่ตรงนี้เปลี่ยนใหม่แล้วผมสายสีแดงดันบ้านลุยเดี่ยวนะผมไม่จำเป็นต้องมีตัวตามไม่จำเป็นต้องมีคอย sup นะผมคือลุยคนเดียวโซโล่เลยนะครับผมยกตัวอย่างมาตั้งแต่ช่วงแรกๆก็จะมีมินาโตะนะครับผมและตอนนี้ซึนาเดะมานะผมเป็นสายสีแดงตีบ้านคนเดียวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูรับชมในการรีวิวตัวละครแบบเต็มรูปแบบในคลิปหน้านะครับผมรอรับชมกันได้เลยถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปวิดีโอนี้แปลว่าผมลงไปแล้วในช่องนะผมแต่ถ้าเกิดอ่าผมเพิ่งลงเนี่ยก็รอประมาณสักยี่สิบนาทีอาจจะได้รับชมส่วนใครที่มาย้อนดูก็ย้อนไปดูก็กดเข้าไปที่ช่องแล้วก็กดไปดูคลิปรีวิวซึนาเดะได้นะครับผมก็โอเคก็ในส่วนรูปรูปแบบ skill ต่างๆก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันแล้วกันนะผม เป็นแบบ Pick Up Summon นะผม ต่อมา Round Up Mission นะครับผมก็ตอนนี้ตัวเกมปรับใหม่เรียบร้อยแล้วก็คือให้เป็น Round Up เดือนละตัวเท่านั้นนะครับผม จะไม่มีแบบว่าตัวละครเข้าอ่าปกติตัวละครก็เข้า หนึ่ง เดือนต่อตัวแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมี rekit อีก สอง ตัว ทีนี้ตัวเกมปรับมาอีกรอบเนี้ยก็คือเป็น Round Up Mission สามสิบ วันนะผมไม่ได้อยู่เพียงแค่ สิบห้า วันหรือบางทีก็ ยี่สิบ วันแล้ว ตอนนี้คือเป็นแบบว่าเดือนละตัวเลยนะผมแล้วก็จะมีให้เล่นเก็บ และเอ้ย ผมไม่ดูไปก่อนนะผมอ่าโอเคเดี๋ยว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 ใจเย็นนะครับผมอ่ะคุณผู้ชมคงเห็นกันแล้วล่ะนะใน Round Up ครั้งนี้ผมต้องบอกก่อนว่าซึนาเดะนะผมเป็นตัวละครตัวแรกของเกมที่ผมต้องบอกเลยว่า power อาจจะถึงระดับ rank A นะผมอาจจะเกินแสนห้าตั้งแต่เพิ่งเข้าเกมเลยก็ว่าได้ ปกติแล้วตัวละครหนึ่งตัวเนี่ยต้องรอ rekit ใช่ไหมผมเพื่อที่ได้ skill สี่ดาวให้ครบสาม skill ulti รูปใหม่หรือว่า ulti ตัวเก่าก็ได้นะครับผมมันก็จะ power เพิ่มเป็นแสนห้าไม่ก็แสนหกนะครับผมบางคนก็อัพถึงแสนเจ็ดนะยัดไปเยอะๆ แต่ผมบอกเลยว่าซึนาเดะเป็นตัวละครตัวแรกของเกมที่มีสิทธิ์จะอัพขึ้นเป็น rank A แสนห้าได้ตั้งแต่เปิดเกม เพราะอะไรครับผม เพราะมีการเปิดตัวอุปกรณ์นินจาใหม่ก็คือ เป็นชุดอุปกรณ์ หก ดาวนะครับผมมาแล้วนะครับผมเปิดเผยรูปลักษณ์กันแล้ว ตัวขอบเป็นสีรุ้งนะผมเหมือนกับตอนที่เวลาเราอัพตัวละคร ซึ่งในตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ หก ดาว ในส่วนของอาค่า status นะผมได้ เอช พี บวก สองพันสองร้อยห้าสิบห้า นะครับผม ได้ power สายสีแดงก็คือสายเล้งบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับผม และบวก enemy slot สี่ สี่ enemy slot บวก สี่ ช่องนะครับผม คือสามารถอัพ status บวกได้ถึง สี่ ช่องเลยนะครับผม จะมีให้เพียงแค่ power กับ เอช พี เท่านั้น ซึ่งไอตัวเนี้ยนะผมมันจะเปลี่ยนไปตามสถานะสายนะครับผม ซึ่งถ้าให้ผมเดานะผม ถ้าสายสีแดงก็จะเป็น เอ ที เค สายสีฟ้านะผมอาจจะเป็นอ่า ซี พี หรือ เอช พี ก็ได้ สายสีเหลืองจะเป็น Defense นะครับผม อันนี้คือที่ผมเดานะครับผม แค่ผมคาดการไว้ ต้องรอดูในเดือนถัดไปว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผม ทีนี้ต่อมานะผมก็ในส่วนของ รางวัล Round Up Mission นะครับผมก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ หก ดาว คือเสื้อของซึนาเดะการ์ด skill สามอ่าหนึ่งดาว สอง skill ที่เป็น skill เตะ แล้วก็ skill heal นะครับผม แล้วก็ชิ้นส่วนซึนาเดะฮิเมะนะครับผม ทีนี้ตัวละครโบนัสนะผมในการใช้ในการเก็บพัดของมาดาระนะครับผมก็จะมีในส่วนของซาสึเกะร่างฮิบินะครับผมอุจิฮะมาดาระนะครับผมอุจิฮะโอบิโตะร่างเทนอ่าเทน เออผมพูดว่าร่างร่างร่างสิบหางแล้วกัน เออ <laughs> ครับผม โอเค แล้วก็อ่าต่อมาในส่วนของตัวนี้ก็ผมก็หมดแล้วสำหรับตัว Round Up นะผม ต่อมาแพ็กชิโนบิที่ผมบอกว่าคุ้มสุดๆเลยอ่ะ มันเป็นแพ็กชิโนบิที่โคตรพ่อโคตรแม่งคุ้มเลยครับผม คือถ้าเกิดเราเล่น patch ที่มันผ่านมาจะเห็นที่ผมว่าจะมีตัวการ์ดนินจาบวกอุปกรณ์นินจา อย่างเช่น ตัวของนารูโตะร่างคุรามะ Link Mode นะครับผมที่มาในส่วนของชุดชามอิจิราคุราเมง แล้วก็ในส่วนของการ์ดของนารูโตะที่มาคู่กันในแพ็คราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท และได้ เก้าร้อย เพชร จะได้เป็นส่วนของการ์ดอุปกรณ์นินจาอย่างละชิ้น แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันโคตรของโคตรดีครับผมชิโนบิเซลนะครับผมอ่าเป็นตัวของห้า Five Star Ninja Card นะครับผมก็ในส่วนของเทศกาล Summer นะครับผมก็จะเป็นในช่วง With Summer นะครับผม Festival อ่า ก็จะเป็นการ์ดของ ชิซุยกับของอิทาจิตอนที่นั่งกิน <laughs> ผมดูนะ คือชิซุยอะดูดิน้ำแข็งใสชิซุยแม่งภูมิในภูเขาอะอิทาจิมันแบบอาจจะมีแบบอ่าใส่ท็อปปิ้งอะไรเพิ่มไงแต่แบบก็ไม่ได้เยอะ <laughs> ชิซุยอะนะผมก็น่ารักมากเลยนะเป็นชิซุยกับอิทาจิตอนเด็กนะครับผมแล้วก็การต่อมาเป็นของคุชินะกับมินาโตะนะครับผมนะก็สวยงามมากๆซึ่งผมจัดไอตัวนี้ไว้ตั้งนานแล้วนะผมตัวคุชินะกับมินาโตะเนี่ยแต่ตอนนี้มันมารวมเป็นแพ็คคู่ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะผมจะได้ในชิโนบิทั้งหมด เก้าร้อย เพชรนะครับผมแล้วก็จะได้การ์ดทั้งสองใบนี้ไปเลยนะผมซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครเป็นสายเปย์ไม่ควรพลาดซึ่งผมก็จะไม่พลาดนะครับผมต่อมานะผมระบบใหม่ Attack Mission to Ranking Address นะครับผมก็ตัวนี้เหมือนสึกเหมือนจะมี rank ใหม่เข้ามานะครับผมก็ไอตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมต่อมานะผมในส่วนของ Great Guild War นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นระบบอ่าในส่วนของการลง Guild War นะครับผมก็จะเริ่มในวันที่ สาม เดือน แปด นะครับผมก็รอรับกันได้เลยรอเล่นกันได้เลยในอีก สาม วันนะครับผมก็โอเค ต่อมาในส่วนสุดท้ายนะผมก็คืออุปกรณ์นินจาตัวใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาในเกมอุปกรณ์ ห้า ดาว True อ่าตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเคียวมาดาระซึ่งผมบอกเลยว่าไอเคียวนี้มีมาเพื่อสายเปย์ล้วนๆนะครับผมไม่ได้พูดเกินจริงหรือโอเวอร์ใดๆนะครับผมไออุปกรณ์เนี่ยมันมีมาเพื่อสายเปย์นะผมถึงคุณจะเป็นสายฟรีก็ตามแต่คุณจะยอมเสีย เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรเพื่อไอเคียวนี้หรือไม่นะผมคือที่จริงตัวนี้นะผมมันเป็นอุปกรณ์พิเศษที่เพิ่มเข้ามาซึ่งจะมีระยะเวลาจำกัดนะครับผมเพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้น ซึ่งใช้อุปกรณ์ในการสร้างก็จะมีอ่าจะมีลูกแก้วสีเขียวนี้ก็ใช้สร้างอุปกรณ์ ห้า ดาวได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของค้อนพิเศษนะผมที่จะมีขายในร้านค้า แล้วก็ต่อมาส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวอัปเดตอันนี้ซึ่งผ่านมาแล้ว มาเรามาดูกันทีละอย่างเจาะกันทีละตัวนะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเหมือนกันในส่วนของร้านค้าในส่วนของดานเราอัพแล้วก็ส่วนสุดท้ายในของซูนาเดะนะผมซึ่งจะมีให้ปล่อยทั้งหมด สี่ คลิปด้วยกันรอรับชมได้เลยครับผมวันนี้จะปล่อยให้ครบทุกคลิปเลยอ่ะ เรามาเริ่มกันที่ Attack Mission ก่อนแล้วกันนะผม ในส่วนของ Ranking เนี่ยผมมาดูกันหน่อยแล้วกันนะผมก็เห็นเขาบอกว่าจะมีตัวระบบรางวัลมาใหม่ อันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะมาในตรงไหนนะ แต่ทีนี้ใครรู้ก็ทราบก็แจ้งมาได้นะผม ต่อมาตัว Panel Mission นะครับผมก็ไม่มีนะผม อ่าไม่มีนะผมสำหรับ patch นี้ เพราะว่าเป็นตัวของคิมิมาโร่ไปแล้ว ต่อมาก็เป็นตู้ซึนาเดะตัวนี้จะเป็นในส่วนของ coin medal นะครับผมที่เอาไปแลกในส่วนของร้านค้า เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาเจาะให้ทีนึงครับผมซึ่งมันมีร้านค้ามาใหม่นะผมอ่าเดี๋ยวผมคือให้ดูแค่นี้ก่อนละกันนะผมสำหรับใครที่อยากรู้มีอะไรบ้างก็เข้าไปดูในเกมของคุณได้เลยนะผมส่วนจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาเจาะให้อีกทีในส่วนของคลิปแยกนะผมก็รอรับชมกันได้เลย หรือไม่ก็ถ้าคลิปนี้ผ่านไปนานแล้วก็ไปดูในช่องได้เลยนะผมต่อมาในส่วนของเรา up mission เดี๋ยวตรงนี้ก็จะไปให้ดูในของรางวัลกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ในส่วนของตัวละครนะผมแล้วก็การ์ดก็ในส่วนของเสื้อเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีให้ทั้งสองตัวเลย ที่ผมบอกว่าทำไมซึนาเดะถึงเป็นตัวละครที่สามารถอัพให้ถึง rank A ได้ตั้งแต่เข้าเกม เพราะมันมีเสื้ออุปกรณ์ หก ดาว และเสื้ออุปกรณ์ ห้า ดาวให้พร้อมกันเลยนะครับผมคือเสื้อ หก ดาวเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับผมก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย power สิบสามเปอร์เซ็นต์ และ เอช พี อีก สองพันสองร้อยห้าสิบห้า นะครับผมสล็อตบวกสี่เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเสื้อ ห้า ดาวเนี่ยก็จะมีเหมือนเดิมนะผมคือ เอ ที เค หนึ่งพันยี่สิบสอง Defense เจ็ดร้อยยี่สิบ เอช พี สองพันห้าสิบ นะผมแล้วก็ Power สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปลว่าซึนาเดะจะได้ Power สายสีแดงบวกทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมซึ่งมันไม่ใช่น้อยๆนะในการตีสัตว์หางนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวป้องกันเนี่ยมีให้เยอะมากนะครับผม และบอกเลยว่าตีกันแบบยังไงอ่ะตีกันแบบลากเลือดเลยผมว่าได้นะผมเพราะว่าในส่วนของตัวดั้งเดิมคือ ห้า ดาวเนี่ยใช้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน อ่าพัดมาดาระนะผมเรียกเป็น point แล้วกันนะผมใช้ สองแสนเก้าหมื่น สองแสนสามหมื่นเก้าพัน point ส่วนในเสื้อของซึนาเดะตอนช่วงสงครามโลกนินจาไอ้ที่เป็นอุปกรณ์ หก ดาวเนี่ยเอาเป็นเสื้อประจำตัวแล้วกัน คือใช้ทั้งหมด หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน point นั่นเองนะผมซึ่งแปลว่าคุณต้องตีแบบตาเหลือกตาหล่นเลยนะผมแต่มันก็ไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมเดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะผมมีคลิปแน่นอนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปอัปเดตใน patch วันนี้นะผมว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างอะไรยังไงนะผมก็จะมีส่วนของร้านค้าอะไรแต่มีอะไรเดี๋ยวเราไปรอเอ่อเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปแยกในของแต่ละตัวนะผมก็ โอเคในส่วนของ patch ก็มีประมาณนี้ละกันแล้วก็ที่ผมแนะนำก็หลักๆก็จะมี ในส่วนของ Shinobi Sale นะผมซึ่งตัวนี้อยู่ถึง สามสิบ วันเลยนะผมก็ถ้าเกิดใครอยากจะได้การ์ดถึงสองใบพร้อมกันเก็บเลยและได้เพชรถึงเก้าร้อยชิโนบินะเก็บตังค์ซื้อได้เลยนะผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึงมันจะยากเย็นแสนเข็ญแต่ก็ถ้าเกิดคุณเป็นสายเปย์ที่แท้ทรูก็จงซื้อผมส่วนสำหรับใครสายฟรีที่งบประมาณไม่ถึงจริงๆก็เก็บตังค์ของท่านไว้นะผมใช้กินใช้อ่าอยู่ไปเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดต้อง ปรับตัวนะผมแล้วก็ตอนนี้นารูโตะโฮคางิ <laughs> ขออภัยนารูโตะรุ่นเจ็ดโอ้ยโอ้ยผิดแล้วนารูโตะร่าง Six Path ของผมก็เป็นแสนหกหมื่น อ่าหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบนะผมส่วนซาสึเกะเป็นหนึ่งแสนหกหมื่นเรียบร้อยแล้วนะผมจากตอนแรกเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นผมใส่การ์ดเพิ่มไปอีกหนึ่งใบก็คือในส่วนของการ์ดตัวนี้ผมเป็นสองใบแล้วนะผมตัวของธนูใส่สามอันแล้วก็มือเกะอีกหนึ่งอันนะผมคืออยากจะบอกว่าตัวละครตัวไหน power จะสูงได้อยู่ที่อุปกรณ์นะครับผมคือการ์ดก็เป็นส่วนหลักแล้วก็เลเวลของการ์ดและ skill ก็เป็นส่วนนะครับผมแต่ทีนี้ก็คือตัวหลักๆก็คือต้องมีอุปกรณ์นินจาด้วยซึ่งมันจะบวกโบนัสอ่า power แล้วก็บวกนัดเออใช่ก็ถูกแล้วบวกโบนัส power ให้สำหรับตัวละครตัวนั้นนะผม ก็โอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับในคลิปนี้นะผมก็อัปเดต patch ประมาณนี้ละกันตัวซึนาเดะก็เดี๋ยวรอรับชมคลิปแยกให้นะผมแล้วก็ในส่วนของร้านค้าก็อ่าทีนี้ เนี่ยอ่ะดูเลยแล้วกันนะผมให้ดูเลยก็ได้นะผมก็ตัวนี้เราอัพเป็นของซึนาเดะตัวนี้เป็นตัวเก่าของซาสึเกะซึ่งจะมีให้อยู่อีกสิบวันนะผมเพื่อสำหรับคนที่ยังซื้อไม่ทันตัวนี้ก็จะเป็นของซึนาเดะซึ่งอยู่ถึงสี่สิบวันเลยนะครับผมก็ให้มาเลือกซื้อกันได้ซึ่งตัว point เนี่ยไอตัวนี้ผมที่เป็นเหรียญเนี่ยมันจะทำการใช้ได้ทุกตู้นะผมถ้าเกิดให้ผมเดาก็คือใช้ได้ทุกตู้นะครับผมก็คือสามารถเอาไปใช้งานได้กับ ทุก patch ละกันนะสำหรับเอามาการซื้อ ulti card ตัวซึนาเดะเนี่ยตัวนี้ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณสุ่มตู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะมาเจาะว่าต้องหายังไงหรืออะไรยังไงนะผมคือสุ่มเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันในคลิปถัดไปเลยละกันส่วนสำหรับตัวนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมเออเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะผมถึงจะเห็นแล้วก็ตามคือเนี่ยที่ผมบอกว่าเกมนี้มันควรจะมีมาตั้งนานแล้วก็คือในส่วนของระบบตัวนี้นี่แหละว่าเกมเนี่ยมันควรจะแบบว่าให้คนที่เขาสุ่มไปตั้ง สี่ห้าพันเนี่ยไม่ได้เนี่ยควรให้เขาสามารถแบบซื้อได้เลยเออก็เอามาซื้อให้ได้เลยดิเออถึงมันจะแพงก็ถ้าเกิดเออให้คนเขาซื้อเลยก็ได้และในการ์ดตัวนี้การ์ดคุชินะกับการ์ดมินาโตะและนารูโตะเนี่ยผมบอกบอกเลยว่าเป็นการ์ดที่สวยละลายใจมากและคุณควรมีเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะครับผมคือผมยังไงก็ต้องสุ่มซึนาเดะนะผมคือไม่ใช่ว่าสุ่มเพราะว่าต้องการได้ ulti หลักๆผมไม่ได้ต้องการ ulti เลยสุ่มได้ไม่ได้ ulti ผมช่างหัวแม่งผมคือต้องการ การ์ดใบนี้ต้องการการ์ดมาเก็บสะสมไว้ถึง ulti มันจะดีก็ตามแต่ผมบอกเลยว่า New Gen ใหม่เนี่ย power และระบบใหม่ใช่ไหมผมอ่ะเรามาดูกันนิดนึง ตัวซึนาเดะเนี่ยผมให้ดูเลเวลนะผมเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน ตัวนี้เป็นตัวผ่าเหล่าอยู่แล้วแต่คือต้องบอกว่ามาดาระกับในส่วนของรุ่นหนึ่งฮาชิรามะที่เป็น ulti ของซูซาโนโอและก็ ulti ของเซนจูพันกรเนี่ยจะมี power อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับผมของทั้งสองตัวเลยแต่ซึนาเดะฮิเมะผมเลเวลแรก หกพัน เลเวลสอง แปดพัน นะครับผมเลเวลสาม หมื่นหนึ่ง เลเวลสี่ หนึ่งหมื่นสอง เลเวลห้า หมื่นห้า เลเวลหก หมื่นเจ็ด อันนี้คือเกินฮาชิรามะกับมาดาระไปแล้วผมต่อมาเลเวลเจ็ด หมื่นเก้า นี่มัน the next fucking level แล้วผมสุดท้ายเลเวลแปดผม สองหมื่นสอง พันสองร้อยสี่สิบ คือแม่งโคตร the fuck the แบบ the next fucking level แบบไอ้เช่เคสคือต่อยสัตว์หางทีน่าจะมีขี้แตกขี้ไหลกันแน่นอน เพราะแน่นอนอยู่แล้วว่าตัวตัวเนี้ยมันมีอัปเดตสัตว์หางที่ก็คือจะเป็นห้องล่าสุดก็คือเลเวลสี่สิบ สี่สิบเอ็ด จนถึงเลเวลห้าสิบ ซึ่งเลือดสัตว์หางอยู่ที่ สิบหก สิบหก ล้านนะผม ซึ่งถ้าเกิดเรายังใช้ ulti ตัวเก่าๆกันไปอะต่อให้เราจะ ulti เวลแปดก็ตามนะผม แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะตายแล้วก็ damage ไม่พอนะผม ตัวเกมมันปรับใหม่มานะผมในส่วนของเซต gen ใหม่เลยแล้วกัน คือต้องบอกว่า gen แรกอ่ะจะเป็น gen ตั้งแต่แบบ ulti เริ่มต้นที่ สองพัน สามพัน เนี่ยจนมาถึงประมาณอัพสูงสุดประมาณ แปดพัน เก้าพัน gen ที่สองของประมาณเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพันนะผม อัพตันที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ถึง หมื่นสองพัน นะครับผมแล้วก็มา gen ระดับกลางก็คือจะเริ่มต้นที่ หกพัน ก็คือเป็นพวกรีคิดจนถึง หมื่นสองพัน นะครับผม แต่ gen new ล่าสุดนะครับผมเพิ่งอัพมาได้แค่ สี่ เดือนหลังจากตัว gen ล่าสุดไป กลายเป็นว่าซึนาเดะเป็นตัวเปิดศักราชสายสีแดงครับผม คือจะบอกว่ามินาโตะเป็นตัวเปิดศักราช gen ใหม่ก็ได้ แต่ว่าตัวอ่าซึนาเดะเนี่ยเปิดของ gen ใหม่อีกทีนึง ulti นะผมร่างเลเวลแปดที่ผมให้ดูไปคือ สองหมื่น นะผม คือมันต่อยทีขี้กระจายแน่นอนนะผมนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปแยกแล้วกันเสาร์นี้ก็ สิบหก นาทีแล้วอธิบายมาเยอะมาก ก็พูดไปเรื่อยนะผมนะ ก็ถ้าเกิดใครทนฟังก็ขอบคุณมากนะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สาระกับคุณไม่มากก็น้อยนะผม แล้วก็เราดูกันได้สำหรับคลิปรีวิวถ้าถ้าซึนาเดะฮิเมะร่าง Great Ninja War นะผม โอเควันนี้ขอตัวก่อน see you บ๊ายบายค่อยควายตายผมเจอกันใหม่ข้างหน้าครับ บ๊ายบาย